ดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆคนค่ะ กล้องไม่จับนะคะพี่น้องเมื่อกี้นี้นะคะก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ เอาอีกแล้วพี่น้อง วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะ ก่อนเราคำนวณนะคะไปดูวันที่เจ็ดก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะกล้องได้อีกหรือเปล่านะพี่น้องเนาะวันที่เจ็ดได้แล้วนะคะพี่น้องค่ะ เป็นยากๆเนาะค่ะกล้องเนาะค่ะเนาะ วันที่เจ็ดนะคะจะให้เด่นรอบเช้าศูนย์และสี่เด่นรอบบ่ายศูนย์และห้า วันนี้หลุดหมดนะคะพี่น้องคะ เกี่ยวจริงๆนะคะห้างเสงนะคะพี่น้อง ห้างมาห้าง ห้างเสงปกติมาห้างเสงวีหลุดนะคะพี่น้องคะ เด่นรอบเช้าจะให้ศูนย์และสี่เด่นรอบบ่ายให้ศูนย์และห้ารอบเช้าบนมาห้าสองแปดล่างสามแปดนะคะ รอบบ่ายจะให้เด่นศูนย์และห้าบนมาหกหนึ่งหกล่างหนึ่งแปด วันนี้หลุดได้ใจนะคะมันจะมาวันที่แปดนะคะพี่น้องคะคิดว่านะคะ <laughs> ความน่าจะเป็นนะพี่น้องเนาะ มาดู เด่นเช้าเด่นบ่ายและการหาความน่าจะเป็นของวันที่แปดต่อนะคะพี่น้องอันไหนหลุดเราก็ไปอันใหม่นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่หกและสองนะคะพี่น้องค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะหกสาม หกแปด หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกหนึ่งค่ะ สองนะคะ กล้องมัวบ่อยนะคะพี่น้องไม่ค่อยจับนะคะพี่น้องค่ะ เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เฮงฟาวเนาะค่ะเนาะยันยันโหลดประทันเนาะพี่น้องหกนะคะสองนะคะพี่น้อง สองสาม สองแปด สองห้านะคะถ้าโหลดช้าก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สองสี่แล้วสองเก้านะคะ วันไหนถ้ามีเวลาก็ทำทันถ้าไม่มีเวลาก็ได้ทำตอนเช้านะคะ ก็จะช้านิดหน่อยนะคะ เด่นบ่ายอยู่ที่สามและแปดค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะสามหก สามสอง สามแปด สามหนึ่ง สามห้า สามสามนะคะ แปดค่ะแปดหก แปดสองเอาแปดสี่ก่อนพี่น้องแปดสอง แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้านะคะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ หกสองสามแปดนะคะหกสามหกแปดหกสอง สองก็สองสามสองแปดค่ะ สามด้านล่างสามหกสามสองสามแปด แปดก็แปดหกแล้วก็ แปดสอง แปดสามนะคะพี่น้องค่ะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวัน คือเลขสามและเลขแปดเลยนะคะพี่น้องที่มารอบบ่ายนะคะแต่ใจก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะส่วนเบิ้ลประจำวันก็คือสามสามนะคะ แปดแปดไม่มีเบิ้ลประจำวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคปันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ